ไอแมคจินตคณิต ติดปีกให้สมองด้วยคณิตแนวใหม่ ไอแมคจินตคณิตแนวใหม่ พัฒนาศักยภาพสมองสำหรับน้องๆ เน้นการเรียนรู้แบบ Play and Learn ให้น้องๆเรียนอย่างสนุกสนานไม่น่าเบื่อ และนำไปใช้งานได้จริง เราเชื่อว่าความเก่งของเด็กๆ ไม่ใช่สิ่งที่น่าเหลือเชื่อ แต่เป็นความสามารถที่ผ่านการฝึกฝน โดยเฉพาะสมองของเด็กๆ ที่ไปได้ไวกว่าผู้ใหญ่หลายเท่า ดังนั้นอย่าปล่อยโอกาสช่วงเวลาดีๆ เหล่านี้ให้หลุดลอยไปนะครับ หลักสูตรของ ไอแมค มีโปรแกรม Finger Math ให้น้องๆ ได้ฝึกการนับบวกลบเลขสองหลักได้อย่างสบายรวดเร็ว โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือใด ๆ เลย หลักสูตรโสโลบันใช้รูปคิดในการคิดคำนวณเลข น้องๆ จะได้เรียนรู้การบวกลบคูณหาร ตัวเลขหลาย ๆ หลักจากรูปคิดได้อย่างรวดเร็ว และพัฒนาการจินตภาพรูปคิดในหัวทำให้น้องๆ สามารถอ่านหรือฟังโจทย์ และคิดเลขในใจได้อย่างรวดเร็วแม่นยำ ว้าว สิ่งที่น้องๆ ได้จากการเรียนที่ ไอแมค มีมากมายเลยทีเดียว หนึ่ง ช่วยพัฒนาศักยภาพทางด้านสมอง ทั้งซีกซ้ายและขวาไปพร้อมๆกัน ช่วยให้น้องๆ มีกระบวนการคิดที่เป็นเหตุเป็นผล มีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการต่อยอดทางความคิดได้ สอง ช่วยให้น้องๆ มีสมาธิที่ดีขึ้น และสามารถจดจำสิ่งต่างๆ ได้ดี สาม สร้างเสริมบุคลิกภาพของน้องๆ ให้มีความกล้าแสดงออกกล้า present ต่อหน้าคนเยอะๆ และผลพลอยได้คือ น้องๆ จะมีทักษะการคำนวณเลขได้ดียิ่งขึ้น สามารถคิดเลขในใจได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำ และยังต่อยอดช่วยให้แก้โจทย์ปัญหายากๆ ได้เก่งขึ้น เห็นประโยชน์เยอะแยะแบบนี้แล้ว น้องๆ สามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ด้วยการมาเรียนที่ ไอแมค ได้นะครับ ที่ ไอแมค สอนสนุกครูใจดี มาร่วมเป็นครอบครัว ไอแมค กันนะครับ